ล่าสุดนะครับนักแสดงรุ่นใหญ่นะครับอย่างพี่โอ๋ภัคจีรานะครับได้ออกมาตอบคำถามนะครับผ่านทางไลฟ์สดทาง TikTok นะครับซึ่งก็มีแฟนคลับเนี่ยได้ถามว่ามองละครไทยเนี่ยไปในทิศทางไหนต่อดีคะซึ่งทางพี่โอ๋เนี่ยก็ได้ตอบว่านั่นนะสิคือพี่โอ๋ก็ดูเศร้าเหมือนกันเพราะว่าเราเติบโตมากับละครเมื่อก่อนดูละครกับแม่ดูละครกับครอบครัวทุกเย็นก็ต้องมาดูละครเรื่องนี้แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ใช่ feel แบบนั้นแล้วทุกคนไปดูในแพลตฟอร์มอื่นๆเมื่อก่อนนะแบบว่ารถไม่ติดเลยเพราะต้องรอดูละครเรื่องนี้โอคิดว่าชีวิตของเราอะมันเปลี่ยนไปสมมุติวันนี้เรามีนัดกันละครมันไม่ได้เข้ามามีส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเลยมันก็ดูจากแพลตฟอร์มอย่างอื่นไม่ได้ต้องมานั่งรอดูแล้วคือมันย้อนหลังเมื่อไหร่ก็ได้มันไม่ต้องมีการรอไม่มีการมารวมเพื่อดูละครเรื่องนี้แล้วพอถึงช่วงโฆษณามันก็มี feel แบบเฮ้ยโฆษณาอีกแล้วโอ้โหใช่ครับพี่โอคือในยุคนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับแอดว่าเนี่ยพอโลกมันเปลี่ยนไปอะครับคือจริงๆอะละครมันก็มีแหละครับแต่เพียงแค่ว่าเราเป็นคนดูอะเราเราสามารถเลือกได้ว่าจะดูได้ตอนไหนเออดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนเมื่อก่อนอะอยากดูเรื่องนี้โอ้โหต้องรอพรุ่งนี้ต้องรอกี่โมงเวลาดูตอนเด็กก็ต้องมีโฆษณาที่แบบอะไรไม่ได้เดี๋ยวนี้นะคือออนไลน์ถ้าไม่อยากดูโฆษณาก็แค่แบบจ่ายเงินแพ็กเกจเสริมไปก็ไม่ต้องดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยโฆษณาให้แบบ ปวดจี้ปวดใจอยากดูเรื่องไหนอยากดูซีรีส์ทั้งวันนอนดูได้ยันจบแต่เกิดเป็นละครก็ต้องรอดูเวลาทีละตอนทีละตอนทีละตอนอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ายุคมันเปลี่ยนไปแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ในอนาคตอะแอดคิดว่าแพลตฟอร์มของซีรีส์หรืออะไรมันจะมีเยอะมากขึ้นแล้วกลายเป็นว่าตลาดละครมันก็จะกว้างขึ้นนะครับส่วนนักแสดงหลายคนน่ะที่บอกว่างานน้อยลงเพราะว่าการผลิตละครน้อยลงแอดคิดว่ามันน่าจะเป็นประเภทประเภทเกี่ยวกับซีรีส์ตระกูลซีรีส์เข้ามาเยอะมากกว่าแล้วคราวนี้เรื่องของบทบาทของของนักแสดงบางรุ่นนะมันอาจจะไม่ match กับซีรีส์ก็เลยอาจจะมีผลกระทบทำให้ให้งานละครบางอย่างนะครับหรือ character บางตัวเนี่ยน้อยลงนะครับก็ในการเปลี่ยนแปลงของยุคละครคงมีอีกอีกเยอะนะครับก็ต้องติดตามกันครับว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปทางด้านไหนมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับสร้างความฮือฮาไปเมื่อวันก่อนนะครับกรณีคุณแม่ลูกสองนะครับเป้ยปานวาดนะครับที่เรียกหนุ่มปริศนานะครับว่าที่รักแล้วก็มีเพื่อนสนิทเนี่ยแซวว่า grand opening เหรอจนหลายคนสงสัยว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยใช่หวานใจคนใหม่ของสาวเป้ยหรือเปล่าซึ่งล่าสุดนะครับในรายการข่าวใส่ไข่เนี่ยมดดำคชาภานะครับก็ได้เฉลยว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นคุณหมอแล้วก็น่าจะเป็นเพื่อนสนิทของสาวเป้ยเท่านั้นโดยที่เป้ยเนี่ยเขาชอบเรียกเพื่อนๆว่าที่รักอยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับมดดำมาบอกว่าเป้ยมีแฟนใหม่แล้วแน่ๆแต่ยังไม่แน่ใจว่าคือใครรอให้เจ้าตัวเนี่ยออกมาเปิดเผยเองดีกว่า เอาละครับงานนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าหนุ่มปริศนาคนนั้นเนี่ยใช่แฟนใหม่ของเป้ยหรือไม่นะครับแต่ที่แน่ๆพี่มดดำก็บอกมาแล้วว่าที่แน่ๆเนี่ยเป้ยมีแฟนใหม่แล้วแน่ๆแต่ว่าสาวเป้ยเนี่ยก็ยังไม่อยากจะบอกยังไม่อยากแกรนด์โอเพนนิ่งตอนนี้ฮ่าอ่ะถือว่าเปาะใจไปเปาะหนึ่งนะว่าโอเคมีแฟนแล้วก็มีแฟนแล้วแต่ก็ยังไม่รู้หรอกเพราะว่าถ้าเกิดยังไงเนี่ยเจ้าตัวเขาไม่เปิดเผยเนี่ยเราก็ไม่มีวันได้รู้เนาะเพราะปกติอะพี่เป้ยอะจะมีข่าวสักข่าวหนึ่งเนี่ยนานมากๆนะครับโอ้ยนานจะมีข่าวก็ในเรื่องหนุ่มคนใหม่ของพี่เป้ยเนี่ยก็มีทางเดียวคือต้องรอให้ถึงวาระที่สมควรให้พี่เป้ยเนี่ยเขาออกมาพูดเองแล้วก็มาดูเองแต่ฉันเชื่อว่าระดับพี่เป้ยเนี่ยหุ่นดีหุ่นเสียขนาดนี้โอ้โหมีแฟนเนี่ยต้องหล่อมากๆยังไงก็ชาวเน็ตนะครับที่มีความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยก็คอยติดตามข่าวนี้แล้วกันครับ